สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วย รางวัลที่หนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังปสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ปสิทธิเม สาธุ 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 ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในองค์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เมื่อได้สาธยาย หรือกล่าว มนต์ทั้งสองบทนี้ คือบทที่เกี่ยวข้องกับการบูชา และการขอพรในบารมีหลวงปู่สวง จะทำให้ได้รับโชคลาภ ร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทอง มีความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จในการทำมาค้าขาย ในตอนนี้จะเสนอตอนที่ว่าด้วย ถูกรางวัลที่หนึ่ง หลวงปู่สวง ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ได้ให้โชคลาภแก่สานุศิษย์ผู้มีความศรัทธาในองค์ท่าน จนกระทั่งท่านได้สมญานามว่า เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ถึงแม้ว่าท่านจะได้มรณภาพไปแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 ก็ตามที ด้วยบารมีของท่าน ก็ยังบันดาลให้เกิดโชคลาภแก่สานุศิษย์ผู้มีความศรัทธาในท่านอยู่เสมอ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ได้ให้โชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่งรวย 12 ล้านบาท งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 แก่สามีภรรยา ซึ่งประกอบอาชีพขายส้มตำไก่ย่าง อยู่ที่กรุงเทพมหานคร โดยฝ่ายภรรยาได้กล่าวว่า ตนและครอบครัว ได้พากันไปกราบไหว้ เพื่อขอพรและขอโชคลาภจากหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน โดยขณะที่นำเอาพานดอกไม้ มากราบไหว้สรีระสังขาร ที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินอยู่นั้น ตนพบว่าดอกไม้มีตัวเลขขึ้นมาคือ 35 จากนั้นตนได้เดินทางกลับไปกรุงเทพมหานคร และได้ตระเวนหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายที่ลงท้ายด้วย 35 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช ปรากฏว่าตนได้ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ รวมแล้ว 12 ล้านบาท ผู้ที่มีโชคลาภคนดังกล่าว ขอฝากบอกไปถึงสานุศิษย์ของหลวงปู่สวงว่า การที่จะได้รับโชคลาภดังกล่าวนี้ จะต้องมากราบไหว้หลวงปู่สวงบ่อยๆ และหมั่นขยันทำบุญกันมากๆ ในตอนท้ายขอสรุปไว้ว่า ด้วยบารมีของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ใครก็ตามที่ทำบุญทำทาน และขอพรจากองค์ปู่สวง สักวันหนึ่ง คงถูกรางวัลที่ 1 กับเขาบ้าง ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ